ธรรมะประจำวันเช้านี้ ขออาราธนาพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
มีหน้าที่ถึงเวลาก็ต้องทำ ตามที่ครูบาอาจารย์ทางภาคเหนือ ได้แก่ครูบารีวิชัย ครูบาอภิชัยขาวปี และครูบาวง ท่านทั้งสามองค์นี้เป็นพระที่ปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในภายภาคหน้า ซึ่งทราบมาว่าท่านได้รับพุทธทำนายจากพระพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าท่านไม่สามารถที่จะลาพุทธภูมิได้ เพราะได้รับคำทำนายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้ท่านรู้จักหน้าที่ของตน เช่น ครูบารีวิชัยเมื่อท่านจะไปสร้างที่ไหน ท่านจะใช้การอธิษฐาน เช่นที่วัดพระพุทธบาทตะเมา สมัยหนึ่งครูบาพิชัยขาวปีได้ทำมนัตไม้ครอบรอยพระพุทธบาทได้นิมนต์ครูบารีวิชัยมาเป็นประธาน ท่านครูบารีวิชัยได้อธิษฐานดูแล้วจึงได้ทราบว่าสถานที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ของท่านที่จะทำ เป็นหน้าที่ของครูบาพิชัยขาวปี ท่านจึงได้ออกมาข้างนอกได้พบรอยพระพุทธบาท ท่านจึงทราบว่ารอยพระบาทนี้แหละเป็นหน้าที่ของท่าน จึงได้นำมนับประไม้ที่เตรียมไว้เอามาครอบกาละ ต่อมาเมื่อไม้ผุพังลง ครูบาพิชัยขาวปีได้สร้างเป็นปูน และอาตมาได้มีโอกาสมาบูรณะต่อจนสำเร็จ การอธิษฐานจิตของครูบาอาจารย์ โดยการนำไม้ไผ่มาหนึ่งอัน แล้วท่านได้วัดดูว่าความยาวของไม้ไผ่กับนิ้วทั้งสองข้างของท่านว่ามีความยาวขนาดไหม แล้วได้นำไม้ไผ่อีกด้านหนึ่งไปไว้ที่จะอธิษฐานเช่นว่าจะได้สร้างสถานที่นี้หรือไม่ตามที่ท่านอธิษฐานว่า ถ้าใช่ขอให้มือยาวออกมา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจึงเป็นหน้าที่ของท่าน แต่ถ้าไม่ใช่การวาไม้นั้นก็เป็นปกติไม่สั้นไม่ยาว ได้มีโอกาสเห็นครูบาวงท่านทำเช่นนี้อยู่หลายครั้งด้วยกัน การที่คนเรานั้นจะทำหน้าที่อะไร คงมีความผูกพันกันในอดีต จึงได้มาสร้างจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์จากประสบการณ์ทั้งหลาย ดังนั้นการที่เราฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อถึงเวลาหน้าที่ย่อมมาเอง อาตมาเองได้มีโอกาสทำเตาเผาขยะ ซึ่งเป็นของดี ราคาถูก ได้ช่วยเหลือชุมชนไปมาก คงจะเป็นหน้าที่ที่จะมาช่วยเหลือชุมชนในเรื่องของมลภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้น เมื่อเรามีหน้าที่อะไร แล้วถึงเวลาก็ต้องได้ทำ คนเหล่านั้นทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะกระทำได้ ไม่ต้องไปรอเวลาอย่างนั้นอย่างนี้ การที่อาตมาเกิดมาแล้วเมื่อถึงเวลาต้องมาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา เพราะได้เคยอธิษฐานเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ มาชาตินี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องมาบวชมาประพฤติปฏิบัติเพื่อหวังความพ้นทุกข์ ประพฤติปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ให้มีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแทงตลอด ในสัจธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ตนเองนั้นมีความสุขความเจริญ ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้าสืบไป มีหน้าที่ถึงเวลาต้องได้ทำ จิตน้อมนำให้รับสุขทุกสถาน จงทำจิตของตนให้เบิกบาน สุขยืนนานรู้หน้าที่มีในตน เกิดมาแล้วต้องหมั่นสร้าง แต่ความดีตามวิถีแห่งตนที่ฝึกฝน ฝึกปฏิบัติให้รู้ทั่วในกมล สุขเปี่ยมล้นเมื่อรู้ธรรม ฉ่ำดวงใจ พระมหานพดล สิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมา ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด